สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเกมโปเกมอน Soul Silver ครับ เอาละ part นี้ครับผมเราจะไปลุยโปเกมอน ยิมกันครับผม ตอนนี้เราถึงเมืองคุโรงาเนะซิตี้แล้วแล้วนะครับผม เอาละ ตอนตอนนี้ เราขอสำรวจเมืองกันก่อนครับ เมืองเนี้ยจะมี Global Trade ด้วยครับผม ชั้นที่สอง Welcome Bye มี potion ขายตรงนี้ รีไว โอเค เราซื้อ super potion ไปครับ เพราะว่าเราจะไปลุยยิมนี่เองครับผม ทำไมซื้อหลายอันไม่ได้วะ ตังค์มีแค่นี้ใช่ไหม โอเค คนนี้ล่ะ อืม มีโปเกดอร์ด้วยครับ Repel Max Repel โอเค สำรวจชั้นที่สามครับผม ชั้นที่สามเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดโอ้ย มี ที เอ็ม ขายไม่ใช่เหรอ ไม่มีเหรอ อ่า ไม่มีทีมขายครับผม เราไปชั้นที่สี่ มีพวกยาบำรุงขายครับผม ยาโปรตีนเนี่ยใส่กินแล้วเพิ่ม attack ถาวรครับผม เพิ่ม defense ถาวร super ดี super attack super def โอเค โอเค ได้ได้รู้ละรู้ละ ต่อไป ชั้นต่อไป ชั้นที่ห้า ขายอะไรเนี่ย ที เอ็ม ครับ ที เอ็ม Fat นี่ ที เอ็ม อะไรเนี่ย แปดสิบสาม ห้าสิบสี่ ที เอ็ม ยี่สิบสอง Solar Beam ไหม Two Attack ไอ้นี่ อะไร ลองกด ลองกดมาดู มันไม่บอกว่าชื่ออะไรอ่ะ นี่ปีศาจครับผม อ่ะอ่ะโอเค ไปไปไป ไปดีกว่าครับผม ลงไปชั้นล่าง เดี๋ยวไปลุยยิมกันเลยครับผม โอ้ย ไอ ซอยด้านขวา ซอยด้านขวาครับ เขาบอกว่าจะเจอร้านร้านหนึ่ง ร้านสีฟ้า คุยกับคนแก่ Yes แลกเบอร์โทร เยี่ยม ได้ครับ ได้ไบซิเคิลมาครับผม จักรยาน เอาจักรยานจะใส่กระเป๋ามาใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ น่า โอ้โห เยี่ยม โอ้เฉงเฉงเฉง ปั่น ปั่น โห เขาบอกว่าหลังจากที่ได้ เอ้า เดี๋ยวก่อน ทำไมยิมมัน มาบังอะไรตรงนี้เนี่ย ด้านซ้ายของเมือง ตรงที่เสาเรดาร์ โอเค ไปที่ด้านซ้ายของเมืองครับผม ไม่ใช่ทางนี้ แฮะ โอ้โห เหยียบทับเลยนี่ เฮ้ย แก๊งล็อกเก็ต Radio Tower ผม เฮ้ย เฮ้ย อ่า เราสามารถมาซื้อลอตเช็คลอตเตอรี่ได้ตรงนี้ครับผม ถ้าเรามีโปเกมอนตรงกับเลขที่มันสุ่มขึ้นมาได้เนี่ย อ่า เนี่ย หนึ่งเก้าสองสามหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีโปเกมอนเลขตรงเนี้ย พอดีพอดีครับ เราจะได้ Master Ball หนึ่งลูกครับผม sorry ไม่มีครับผม ไม่ได้สักรางวัลครับ มีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามครับผม เลขจะไม่เปลี่ยนครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เปลี่ยนวันครับผม ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ครับ อืม ตอบคำถามครับ Yes Town Map เอ้ย sorry หืม quiz yes อ่ะโอเค เช็ค town map ที่โปเกเกียใช่ไหม yes ขณะที่สอง นิโดรัน can only to female
อืม
ใช่หรือไม่ นิโด ใช่มั้ง อ่า ถูกครับ คำถามต่อไป อันนี้เราผิด เราตอบ no ครับ อ่า Impossible use ที เอ็ม on the อ๋อ มากีแคป มากีแคปครับผม เป็น เขาเรียกว่าคอยคิงนั่นเองครับผม คอยคิงเนี่ยไม่สามารถเรียน ที เอ็ม ได้ครับผม ใช่ เรียนไม่ได้ อ่า ต่อไป อะไรอะ โง่ดีกว่า โอ้ ถูกด้วยครับ เยี่ยม อืม ฮัลโหล คนคนนี้ครับ เป็น อ่า หัวหน้ายิม หัวหน้ายิมที่เราจะสู้ครับผม อ่ะ เราเรียกเขากลับมาแล้วครับ กลับมาสู้ยิมได้เลย พร้อมสู้แล้วครับ โอ้โห รู้สึกว่าผมจำทางได้นะ ต้องขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก่อน อาจอ อยากไปข้างหน้าละสิ ถ้าอยากไปอะต้องชนะฉันก่อนนะ ยิมนี้เป็นธาตุ normal ครับผม ไอ้แฟง เรียบร้อยครับ ไอ้แฟง จะเปลี่ยน ไอ้แฟง เรียบร้อยครับผม มาทางนี้ต่างหากครับ อาเจ้า อยากไปข้างหน้าละสิ ถ้าอยากไปต้องชนะฉันก่อนนะ ได้ ผมมันตัวเดียวใช่ไหม ไอ้แฟง ไอ้แฟง เรียบร้อยครับ อยากไปอีกนะสิ อยากไปก็ต้องสู้กับฉันก่อน โหดมากครับผม ไอแฟง ไอแฟง เชื่อน้ำแข็งครับ ไอแฟง เรียบร้อยครับผม โอเค save ก่อนนะ เอาละ เราจะสู้กับ gym leader เลยนะครับผม ไปเลย ไฟ อืม ถึงเวลาต้องสู้แล้ว ไปเลย ไอ้แฟง โอ้ double slap ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห ไอ้แฟง อ้าว ติด ติด love ครับผม ต้น in love ครับ กดท่า in love ครับ Giga Impact ไม่ติดติด in love เออ โจมตีได้พอดีครับผม มิ้วแทงครับผม โปเกมอนตัวนี้ทำผมน้ำตาร่วงไปแล้ว เมื่อภาค HeartGold ครับผม ผมต้องฆ่ามันให้ได้ ไปเลย ไอ้แฟง แทบไม่เข้าครับผม ไอ้แฟง ติด in love ครับผม ไอ้แฟง ติด love ติด love มิวดิ้ง ไอ้แฟง ตีมัน ติด in love ครับ เหยียบ ไอ้แฟง ติด in love ครับผม โอ้ critical hit เอ้ย ติด in love ครับ <sighs> ไม่ โอ้โห ไม่ ผมจะต้องปั๊มยาสู้ ไปเลย Hyper Potion ไม่ ปั๊มยาสู้เลย ไม่ใช่มิวดิ้งเราปั๊มยา อือหือ Water Gun In Love ครับติด In Love ครับ In Love ควัน ติด In Love อีกแล้วครับ เอ้ย โอ้โหทะลุ In Love แล้วครับผม In Love เนี่ย มีโอกาสทำให้เราโจมโจมตีไม่ได้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับผม และมันก็มิวดิง โอ้ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย มิวดิงด้วย โอ้ โอ้โหเยี่ยมมา ไอ้แฟง ติด In Love ครับ อือหือ โอ้ ไป Super Potion ไม่ยอม ไม่ยอม เอาครับผม ผมจะเร่งความเร็วนะ ไอ้แฟง In Love ไอ้แฟง In Love ไอ้แฟง In Love ปั๊มยาครับ โจมตีไม่โดนเลยครับผม เติมยา ไอ้แฟง In Love ไอ้แฟง In Love ตัวเลือกกัน In Love เฮ้ย ติด โอ้โห Super Potion Water Gun มิวดิง Water Gun Love Water Gun In Love Water Gun In Love มิวดิง โอ้โห อือ ครับผม Potion โลเอา Potion โล Potion โลเอา Potion Potion โอ้ Potion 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 Building โอ้ Water Gun อินเลิฟอือหือ Water Gun โลเอา Water Gun โลเอา โลเอา Potion โอ้ ตายครับ สู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ มือแข้งตัวเนี้ย ผมก็เลยจับโปเกมอนตัวนี้มาครับผม โปเกมอนนี้คือโกดนั่นเองครับ ถ้า ถ้า normal จะโจมตีไม่เข้าครับผม แต่ถ้ามันใช่ธาตุอื่นเนี่ย งานเข้าครับผม หลับ อินเลิฟ ไม่ทำงานไหม ติดอินเลิฟด้วย มิด ติดอินเลิฟเหรอ เฮ้ย โกดก็ติดด้วยเหรอ เอา โอ้ จบกันครับ หมายวิบ เอื้อ โลเอา แลตต้า ล็อกสแมัช ตาย ผมต้องไปเก็บเวลมาซะแล้วครับผม แม่โทรมา โทรมาด่า ไม่ได้มีอะไรมากครับ โทรมาด่า เอาตังค์ไปเสียกับยิมลีดเดอร์มาครับ เช่นเดียวกันครับผม ถ้าเราชนะ ถ้าเราชนะเราก็ได้ตังค์ใช่ไหม ถ้าเราแพ้เราต้องเสียตังค์ครับ ตามหลักการนะผม ขอ save ก่อน ไม่ไหวไม่ไหว สู้ไม่ได้ อืม โอเค ไป ไหนๆเราก็ชนะมันไม่ได้แล้วครับผม ไปเก็บเวลกันดีกว่า ไปเก็บเวลครับ เอากดมา ผมว่าโกดน่าจะชนะมันได้ ไปเก็บเวลครับ ว่าสู้มันไม่ได้ครับผม สู้ไม่ได้ครับ บอกตรงสู้ไม่ได้ โลคอน ไนท์เชด ต้องเก็บเวลโกดแล้วครับผม อ้าวลุงไม่สู้เหรอ ลุงต้องสู้นะ ถ่ายรูป โอ้โห เยี่ยมเลย ปั่นจักรยานไหมครับ เราจะไปเก็บเวลกันครับผม ไหนเฉด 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 มิด เรียบร้อยครับผม อีกคนหนึ่งครับผม ปิกาจูครับ ไหนเฉด ไหนเฉด double team คอนฟูเล give up เราจะลบคอนฟูเลครับผม เราไม่ต้องการครับ ไหนเฉด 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 ฟุต อืม ควัน นาย ต้องสู้กันแล้วนะ เวลสอง โอ้โห ควัน เวลหก ติดอะไรครับ เวลสิบ วัน โอ้มีโซนิกบูมด้วย มีขอเบอร์ด้วยครับผม ได้ได้จัดไป นาย ไม่ให้เราเก็บเวลเดี๋ยวนี้ แม็กมาเลยสิบเอ็ดครับผม Water Gun Super Effect Water Gun Water Gun Water Gun ดิวะ ตาย ทำไมไม่ใช่ Water Gun คูส คัด ติด burn นะครับ อีกทีนึง Rock Smash Ember ตายครับผม ตายหมดเลย เนี่ย คนโชคไม่ดีก็เป็นแบบนี้ครับผม มิดเอามิดเอาครับผม ช่วยไม่ได้ เริ่มย่ำแย่ใช่ไหม นาย ฉันมาแก้แค้นแล้ว เมื่อกี้เราติดพาราไลซ์เฉย สู้นายไม่ได้ ไหนเชด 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 อืม เรียบร้อย ยี่สิบเอ็ดครับผมสำหรับโค้ดของเรา เบอร์โทรได้ เอาหมดครับผม ตัวนี้อยู่ที่ Nation Park ครับผม นาย เป็นโปเกมอนวอลเกอร์อะไรสักอย่างเขา อือหือ ไนเชด ป้ามาทำอะไรตรงนี้น่ะ ตรงมันแมลงเหรอ ไม่ไหวมั้ง ต้องหาโปเกมอนธาตุ อ่า ธาตุสายฟ้าสักตัวหนึ่งครับ มาใช้พาราไลท์ครับผม จะได้เอามาจับโปเกมอน เทพๆได้ง่ายขึ้น โจมตีธาตุ normal ไม่ได้ครับผม ไอแฟง เดอะฮอติดฟีดติดฟีด อืมแลกเบอร์ แลกเบอร์หมดครับ มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย Nation Park ที่มันเข้าตรงไหนวะ มันต้องมีทางเข้าดิตรงเนี้ย ทำไมคนเข้าไปไปข้างในได้ เดี๋ยวก่อนหาทางเข้าอยู่ครับ อ้าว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  ลอมค้าง โอ้พระเจ้า โอ้บักอ่าอ่าตรงนี้แล้วกัน โอ้โห เสียค่อนข้างไกลนะ นั้นเดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้าผม part นี้ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ